นิทานเรื่อง กากชาดก กาตกะละ โยมเอ๋ย เคยเจอใครบ้างไหมที่พยายามแย่งของที่ไม่ใช่ของตัวเอง สุดท้ายไม่เพียงไม่ได้ของนั้นแต่ยังเสียของที่มีอยู่ด้วย พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องนี้ไว้ในกากชาดก ที่จะสอนใจเราอย่างลึกซึ้ง ครั้งหนึ่งพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็น อีกาตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่าใหญ่รู้จักใช้ชีวิตเรียบง่าย มีอาหารพอประทังชีวิตเสมอ วันหนึ่งอีกาตัวนี้เห็นฝูงนกกระยางกำลังยืนจับปลาที่ริมบึง ก็มองด้วยความโลภว่า ถ้าเราเป็นกระยางก็คงจะได้ปลามากินทุกวัน คิดได้ดังนั้นมันจึงพยายามลงไปเลียนแบบกระยาง ยืนเก๊กอยู่ในน้ำ แต่เพราะมันไม่ใช่ธรรมชาติของกา จึงจับปลาไม่ได้สักตัวแถมยิ่งหิวโหยจนหมดแรง สุดท้ายยังถูกคนมาไล่ตีจนต้องหนีหัวซุกหัวซุน พระโพธิสัตว์อีกาจึงได้ข้อคิดว่า คนที่ทิ้งของตนเองเพราะไปอยากได้ของคนอื่น สุดท้ายอาจเสียทุกอย่าง หลักธรรมที่ได้ ความพอใจในสิ่งที่ตนมี คือความสุขแท้จริง การเลียนแบบผู้อื่นโดยไม่รู้จักตัวเอง อาจทำให้เสียทั้งสิ่งที่ได้และสิ่งที่มี รู้จักตนเอง คือปัญญาที่ปกป้องเรา